Hello you cute little dog. สวัสดีค่ะเพื่อน ให้มาดูลูกหมานี่นะคะ เขาจอดอยู่ในรถ Thank you. Can I take a little bit video <laughs> with the your car?
Yeah, little Austin 7.
Ah, Austin 7.
Very old.
Yeah.
Yeah, it's on the front. Yeah, look across the front there.
Yeah. นี่นะคะเพื่อนให้ดูรถนิดนึงนะ คะ
Austin 7. Yeah,
Austin 7 yeah.
yeah, that's it.
Oh, long time. For how many years ago? How many year?
How many year? Oh, about 30.
Oh, 1930. โอ้เก่ามากเพื่อน พอดีมีคนมาที่post office เนาะเขามาจอดรถไว้พี่ใบก็เลยถ่ายนะ คะ
You talk this way, I can.
Yeah,
Yeah, just talk.
I'm talking in Thailand. It's Thai language.
Yeah.
Yeah, I'm just
See how you start them up, you crank them round.
Ah, okay.
See that handle out the front?
This one.
Yeah, that one there. You
This one start from this one.
got to turn it round and round. Yeah,
อ๋อ เนี่ยนะคะเพื่อนนี่
you got to turn it.
start ตรงนี้นะคะเพื่อนเนาะ If you turn on the right side อ๋อนะคะเพื่อน เจ้าของรถเขาอนุญาตให้พี่ใบดูนะเพื่อนนะเออเขาบอกคือ start ตรงนี้นะคะ แค่หมุนนะคะ
Yeah.
โอ้นี่นะ สวยมากเพื่อนให้ดูนิดนึงนะ เอ อ
Yeah, I reckon. For us.
นี่เนาะโอ้
Yeah, I don't know.
โอเค thank you.
Oh.
อันนี้
Oh.
เรามี little dog in here นะคะ ฮัลโหล สวยมากนะคะ น่ารักนะคะ Look at the back here. นี่นะคะ จอดมีที่เก็บล้อด้วยนะเพื่อนเออ นี่เนาะเก่ามากนะคะ เจ้าของใจดีนะคะ ให้พี่บายถ่ายเนาะเพื่อน นี่เนาะงามงามนะคะ มันเก่ามากเพื่อนรถ นี่เนาะสวยนะคะเพื่อนก็ถ่ายเป็นอันคลิปสั้น ๆ ให้เพื่อนได้ดูนะคะเพื่อนเนาะเออ นี่เนาะงามงามนะคะ ลูกหมาก็น่ารักนะคะ You welcome. Thank you. ลูกหมาน่ารักนะคะ ให้เบิ้งให้เบิ้งนะคะ ก็แค่ให้มาดูรถแล้วก็เจ้าตัวเล็กนะคะ เพื่อนเนาะน่ารักนะคะ เห็นปะลูกหมาก็ไม่โดดออกนะ ถ้าหมาพี่ใบโดดออกแล้วนั่นน่ะเกาะอยู่เงี้ยเขาไม่อยู่ในรถนั่นเพื่อนเขาโดดได้นั่นเพื่อนนี่ แต่ตัวนี้ไม่ออกนะคะ เห็นบ่เห็นบ่เพื่อนก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งเนาะพะเนาะเขาจะมีช่วงหนึ่งนะคะ ที่นี่เขาจะมีรถแบบนี้นะคะ จอดเต็มเลยนะคะ ที่ข้างหลัง post office ตรงนี้นะคะ เพื่อโชว์นะคะเพื่อนช่วงโชว์รถนะคะเพื่อนเนาะเออเขาจะมีทุกปีเดี๋ยวก็อาจจะเริ่มจะมีแล้วนะคะเพื่อนเนาะเดี๋ยวเริ่มจะมีแล้วเนาะก็จะมีรถแบบนี้เยอะๆนะคะ พี่ใบเคยถ่ายให้ดูทีหนึ่งแล้วนะคะเพื่อนเนาะเออขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณมากมายนะคะเนาะนี่ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เดี๋ยวต้องไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจเลยนะคะ Bye bye, see you again.